ครับก็หลังจากที่เราสร้างประวัติส่วนตัวกันเสร็จแล้วนะครับ งานที่ท่านมอบหมายให้ทำก็คือเราจะต้องหา คลิปนะครับ ลิงก์ทั้งหมด15ลิงก์เนี่ยนะครับไปวางไว้ใน ไซต์ Google ของเรานะครับ ก็เดี๋ยววิธีการทำครับก็ทำแบบนี้ครับจะสังเกตว่าตรงด้านขวามือเนี่ยนะครับจะมีคำว่าสร้างหน้านะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่คำว่าสร้างหน้านะครับ ในที่นี้ครับเราจะตั้งชื่อหน้าเว็บของเราเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นขออนุญาตใช้คำว่า media นะครับ media file นะครับ media file นะครับตั้งไว้แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับทำการกดสร้างครับ ก็จะปรากฏนะครับ ลิงก์คำว่า media file นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการที่เราจะแก้ไขนะครับวิธีการของ เราก็คือครับเราจะต้องไปเปิดคลิปนะครับที่จะเอามาใช้ในการ สอนหรือประกอบเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนที่เราจะให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปศึกษาค้นคว้าดูนะครับในที่นี้ผมก็จะลองเข้าไปที่คลิปนะครับ จะลองเข้าไปที่คลิปสักคลิปหนึ่งขึ้นมาครับ ผมก็จะทำการ copy URL นะครับ ทำการ copy URL เสร็จแล้วนะครับก็เราก็จะไปวางไว้ ในตัว media file นะครับในช่องที่พิมพ์ได้นี้นะครับ จะสังเกตว่านะครับ มันจะ บันทึกนะครับเมื่อเราวางเสร็จแล้วนะครับเรากดบันทึกนะครับ จะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่เป็นลิงก์ที่เราสามารถคลิกไปได้นะครับ ไม่เป็นไรครับผมกลับไปที่รูปดินสอเพื่อทำการแก้ไขครับ ขออนุญาตลบหน้านี้เข้าไปใหม่ครับ ผมวิธีการของผมนะฮะที่ผมเข้าใจก็คือผมจะไปที่เมนูแทรกนะครับเสร็จแล้วผมจะเลือกมาที่คำว่าลิงก์นะครับแล้วเลือกที่อยู่ของเว็บนะครับนี่เลยครับก็วางที่อยู่ของเว็บไปครับ ตัด HTTP ออกนะครับเอาแค่ www ลงไปแค่นั้นเองครับข้อความที่แสดงยกตัวอย่างเช่นผมใช้คำว่าคลิปหนึ่ง นะครับผมใช้คำว่าคลิปหนึ่ง นะครับ คลิปที่1นะครับเสร็จแล้วกดตกลงครับ จะเห็นว่านะครับก็จะมี ข้อความรวมทั้งลิงก์อยู่นี้นะครับสมมติว่าเรามีทั้ง15คลิปเสร็จแล้วนะครับเราวางครบทั้ง15เสร็จแล้วผมก็กดบันทึกทีเดียวครับ จะเห็นว่านะครับที่ Media File เนี่ยนะครับที่ลิงก์ของ Media File ก็จะปรากฏคำว่าคลิปหนึ่งโดยที่เมื่อเราเอาเมาส์ไปวางก็จะเป็นลักษณะของลิงก์ที่จะสามารถคลิกแล้วไปยัง หน้าต่อไปได้ครับ ก็นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อธิบายคร่าวๆเป็นแค่นี้ครับนะเราต้องการคลิปทั้งหมด15คลิปเราก็เอาคลิปทั้ง15เนี่ยทำตามขั้นตอนที่อธิบายตรงนี้ไว้นะครับก็สวัสดีครับทุกคน